ไปดูเรื่องของการต่ออายุพรกฉุกเฉินนะคะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะต้องทำเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์เรื่องของความไม่สงบนะคะเพราะว่าถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมาเหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ก็ยังมีการก่อเหตุกันอยู่ประปรายนะคะล่าสุดทางด้านของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งที่ 4 2563 ประชุมกันไปเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมค่ะเห็นชอบตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอ.รมน.ภาค 4 มีการเสนอขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขยายออกไปอีก 3 เดือนค่ะตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2564 เพื่อจะแก้ปัญหาความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความต่อเนื่องแล้วก็มีประสิทธิภาพโดยจะต้องมีการเสนอที่ประชุมครม.ให้ได้รับความเห็นชอบต่อไปอีกด้วยนะคะทางพลเอกประวิตรเนี่ยก็ขอให้กอ.รมน.แล้วก็สภาความมั่นคงแห่งชาติร่วมกันจัดทำแผนการปรับลดพื้นที่ควบคุมเพื่อรองรับกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่โดยการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เนี่ยก็ต้องมีความสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงด้วยนะคะส่วนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอัยการสูงสุดก็เร่งจัดตั้งสำนักงานคดีความมั่นคงภาค 9 แล้วก็ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยความเป็นธรรมรวดเร็วเพื่อป้องกันปราบปรามไม่ให้มีการก่อเหตุร้ายแล้วก็ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะโดยเฉพาะเรื่องของความเข้มงวดในมาตรการป้องกันยาเสพติดในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปนั่นเองนะคะ พูดถึงเรื่องของยาเสพติดนะคะก็มีข่าวเพื่อนบ้านของเรานะคะสำนักงานตำรวจน้ำมาเลเซียค่ะมีการจับกุมไอซ์นะคะน้ำหนักกว่า 2 ตันบนเรือขนาดเล็กในทะเลนอกชายฝั่งรัฐปีนังมูลค่าประมาณ 105.9 ล้านริงกิตหรือว่าถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 785.4 ล้านบาทเลยนะคะนี่เป็นการจับกุมยาเสพติดที่ถ้าเป็นไอซ์เนี่ยเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดครั้งเดียวของประเทศและเบื้องต้นกำลังสอบสวนหาต้นทางอยู่แต่เชื่อว่าถูกส่งไปจากเมียนมาทางนายซูบินมาซอมผู้บังคับการหน่วยเหนือลาดตระเวนสำนักงานตำรวจน้ำมาเลเซียค่ะก็ได้มีการเปิดเผยระหว่างการแถลงข่าวที่เมืองจอร์จทาวน์ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำจับกุมยาไอซ์นะคะบนเรือท่องเที่ยวพักผ่อนส่วนตัว ขนาดความยาว 12.5 เมตร ในทะเลนอกชายฝั่งรัฐปีนัง ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม โดยพบของกลางน้ำหนักรวม 2,118 กิโลกรัม บรรจุในห่อผลิตภัณฑ์ชาจีน อยู่ในห่อชาจีนเนี่ย130 ห่อนะคะ มูลค่าประมาณ 105.9 ล้านริงกิตอย่างที่บอกไป แล้วก็จับกุมตัวชาย1คนอายุ 26 ปีที่อยู่บนเรือไปสอบสวนเพื่อที่จะทำการขยายผลนะคะ การจับกุมครั้งนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นล็อตใหญ่ที่สุดในครั้งเดียว นับตั้งแต่มีการก่อตั้งหน่วยเรือลาดตระเวนมาถึง 15 ปี ไม่เคยจับกุมยาไอซ์ได้มากขนาดนี้นะคะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นรวมไปถึงตัวหนังสือที่อยู่บนห่อชาจีนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะคะที่ยาไอซ์ชุดนี้จะถูกส่งไปจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำในประเทศเมียนมาแล้วก็เชื่อว่าจุดหมายปลายทางของเรือเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งยาไอซ์สามารถขายได้ ราคาสูงกว่านะคะ ถ้าจะอยู่ในมาเลเซียนะคะ ก็จะออกไปจากมาเลเซียด้วยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ จำนวนมหาศาลทีเดียวนะคะ เรื่องยาเสพติดก็ยังคงต้องมีการกวาดล้างแล้วก็จับกุมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ